กลับมาแล้วนะคะในช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ แล้วก็แน่นอนนะคะเมื่อสักครู่นี้สำหรับสายของคุณพี่ชดาภาเอาเป็นว่ารายละเอียดถ้าเกิดต้องการชัดเจนมากยิ่งขึ้น
ครับ
ก็โทรไปสอบถามได้ที่คลินิกนะคะศูนย์
ครับ ได้ได้
สอง เจ็ด หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า แล้วก็ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า สี่ สี่ สองถึงสาม แต่รวบรวมจากคำถามเมื่อกี้อุคิดว่า
ครับ
คุณพี่ชดาภาน่าจะอยากเข้าใจว่าจริงๆแล้วเนี่ย
หลายคนหลายคน ฮะฮะ ถามถามมาเยอะฮะ
เอ่อการการการร้อยไหมแบบสายปัจจุบันเนี่ย
ครับ ครับ
เอ่อที่เขาบอกว่าได้ผลถึงสิบปี
ครับ
อันนี้จริงหรือเปล่า อันนี้ต้องถามคุณหมอเลย
คือคือด้วยตัวหมอเองเนี่ยน้องอุ๊หมอหมอมีทั้งสองฝั่งคือ
ค่ะ ค่ะ
ทางแผนปัจจุบันด้วยแล้วเป็นแพทย์ฝังเข็มแพทย์จีนด้วยหมอเรียนมาทั้งสองแบบ
อืม ค่ะ
แล้วก็หมอตัวหมอเองหมอมีเชื้อจีนนะฮะ พ่อแซ่แต้
อืม
แม่แซ่ตัง นะครับแล้วพ่อแม่เกิดที่เมืองจีนนะ <laughs> เราใช้เงินแบบประหยัด เราใช้เงินเราไม่ได้เอาเปรียบใคร
ค่ะ
เราไม่ได้คดโกงใครแต่ใช้แล้วเงินให้มันคุ้ม เตี่ยจะสอนตั้งแต่ตอนเด็กๆว่าห้าบาทนะ
ค่ะ
อย่าไปใช้สุรุ่ยสุร่ายนะต้องใช้ในสิ่งที่จำเป็นเท่านั้น
อืม อืม
ตัวนี้ฮะ หมอเอามาใช้กับคนไข้ว่า พอเราโตขึ้นมาปุ๊บเงินเท่าที่เรามีจำกัดเนี่ย
ค่ะ
เราสามารถบริหารเงินตรงนี้ให้มันคุ้มที่สุดได้ขนาดไหน แล้วก็อยู่บนพื้นฐานของความปลอดภัย
ค่ะ
นะครับทีนี้เราพูดไปแล้วว่าทุกตัวของหมอมีอย.หมดแค่อย.บางทีมันไม่พอ
อืม
ตัวหมอเองอยู่ระหว่างคนไข้กับผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เอามาใช้คนไข้ถูกไหมเราต้องคิดว่าไอ้ไอ้
ค่ะ
ตัวต่างๆเนี่ยร้อยไหมอะไรต่างๆเนี่ย มันคุ้มไหมเขาเรียก risk benefit มันคุ้มกันไหม
อืม ค่ะ แต่ว่าร้อยไหมที่เขาถามเหมือนกับร้อยไหมแผนปัจจุบันใช่ไหมคะ
นะครับ ถาวร ไหมถาวรนี่แผนปัจจุบันจะมีสองไหมก็คือ
อ่า คือมันมันเป็นคนละศาสตร์กันหรือเปล่าหรือยังไงคะ
คือร้อยไหมแบบสลายกับร้อยไหมแบบไม่สลายก็คือสิบปีนั่นเอง
ค่ะ ค่ะ
ซึ่ง มีอย.ทั้งคู่นะฮะ
อืม
แต่ผลที่ได้เนี่ยเรารับประกันไหมว่าสิบปีมันจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้าง
ขึ้นอยู่กับการดูแลของตัวเองด้วยใช่ไหมคะบางที
มี มีใครมามีใครมาบอกไหมอีกสิบปีเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ซึ่งตรงนี้ถามว่าหมอทำได้ไหมที่คลินิกทำได้
ค่ะ
แต่เราไม่ทำ เราทำเป็นร้อยไหมอ่ะเป็นฝังเข็มไหม
ก็คือเหมือนคนละศาสตร์แล้วแต่คนไข้จะเลือกใช่ไหมคะอืม
ซึ่ง คนศาสตร์กันใช่ครับ คือชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นครับแต่เราจะเน้นอะไรที่ปลอดภัยแล้วก็ได้สุขภาพได้เสริญของใบหน้า
ค่ะ อืม ค่ะ
ได้ความเสริญก็คือชีวิตของใบหน้าได้เสริญที่มัน
อืม
ออกมาจากตาเรา
อืม
อยากดูไหม
อ่ะ เอาเป็นว่า
อยากดูไหม
อย่างที่บอกว่าศาสตร์แต่ละศาสตร์ก็แตกต่างกันไป
ครับก็มีข้อดีข้อเสีย
อ่ามีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปแต่ว่าวันนี้เราจะพูดถึงการอัพหน้าเด็กซึ่งเป็นการฝังเข็มไหมแบบในสายของคุณหมอ
ข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะครับ ครับ ใช่ครับ
เมื่อกี้มีคุณพี่ชดาภาถามว่า
อืม
ช้ำไหมคะ หรืออะไรยังไง
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเลยเดี๋ยวดูเลยมันแค่มีรอย
เดี๋ยวดูภาพดีกว่า ค่ะ
เข็มรอยแดงนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเอง
อืม
มันไม่ได้เขียวแบบจนน่าเกลียดไม่ไม่ไม่ได้อะไรอย่างนั้น
หูยอยากเห็นภาพแล้วคุณหมอไปดูกันดีกว่า
อ่าได้นะ เดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อนอันนี้คือก่อนทำ
ค่ะ ค่ะ
นะแล้วพี่เขาทำงานในโรงพยาบาลแล้วก็มีพวกอาชีพเดียวกับหมอเนี่ยนะฮะอยู่ที่ตามต่างจังหวัดเนี่ย
อืม ค่ะ
พูดถึงรายการเราด้วยนะครับ
อืมโอเคค่ะ
นะครับขอเสียงด้วยนะครับ ทำอะไรอยู่ที่ชัยนาทนะครับ
อ๋อ เป็นพยาบาลอยู่ที่ชัยนาทค่ะ
อยู่แผนกไหนอะครับ
อ่า แผนกไม่บอกได้ไหมคะ
<laughs> ไม่ได้บอก แล้วมีใครแนะนำมาฮะ
ก็เป็นน้องสาวที่เคยมาทำกับอาจารย์นะคะ
อ๋อ แล้วรู้จักรู้จักหมอกับที่ไหนครับ
รู้จักจากหมออีกท่านหนึ่งอะค่ะ หมอที่เปิดคลินิกค่ะ
อ่า หมอที่เปิดคลินิก
แนะนำ
หมอที่โรงพยาบาลแนะนำ
ค่ะ ค่ะ หมอที่โรงพยาบาลที่ไปเปิดคลินิกอะค่ะ
อ่า หมอที่เปิดคลินิก
ค่ะ
หมอเขาทำงานที่โรง อืมนะครับอันนี้ได้เห็นหน้าละ
อืมอ่ะเอาเป็นว่ามีมีมีคุณหมอแนะนำมาอันนี้เป็นเป็นรูปก่อนที่จะรักษา
มีนะเขาไปพูด ก่อนที่จะก่อนจะรักษาครับ ก็เราก็สัมภาษณ์ไว้ว่าเออ
ค่ะ
เอ๊ะเขาดูเราหรือเปล่าบางทีเขาจัดจัดอยู่ในสองคนอย่างเงี้ยอยู่ในห้อง เอ๊ะเขาจะเปิดดูเราไหมเนี่ยนะ
ค่ะ นี่สิ แต่อุ้ยอยากเห็นว่าพอหลังจากเขาทำนี่เป็นยังไงอะคะคุณหมอค่ะ
เออ ดูไหมอยากดูนะครับ คือทำเสร็จปุ๊บเราก็ขอเขาถ่ายเลยนะทีนี้ยังจำหน้าได้เนาะ
อ่า ค่ะ
นะครับ แค่รอยแดงแค่นี้เอง
คือพี่เขามาดูมาทำเกี่ยวกับหน้าเด็กใช่ไหมคะ
หน้าเด็กฮะซื้อคอร์สหน้าเด็กครับเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเห็นไหมฮะ
อ๋อค่ะ คือจะเป็นแค่รอยแดง
แค่รอยแดงฮะแล้วก็จะมีบวมๆเดี๋ยวเย็นนี้ก็ยุบละ
ในวันแรก
นะครับแค่นี้เองเด็กไหมฮะเด็กขึ้นไหมครับ
อืม ค่ะ ก็คือเอ่อตอนนี้หลายๆคนอาจจะแบบ
นะฮะ
เอ๊ะ หน้าดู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 ใหญ่กว่าเดิมหรือเปล่า จริงๆมันเป็นแบบว่าเอฟเฟกต์ว่ามันบวมอยู่อ๋อ
บวมแค่นั้นเองนะครับ ซึ่งแผนปัจจุบันก็บวมได้ได้เหมือนกันนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งฝังเข็มเนี่ยเราจัดว่าบวมน้อยแล้วแผนปัจจุบันจะบวมมากกว่านี้อีกนะฮะ
อืม
คือจุดฝังเข็มเนี่ยเจ็บน้อยบวมน้อยเลือดน้อย
นี่คือวันแรก
วันแรกครับก็คือทำเสร็จไป
นะคะ คือจะไม่มีรอยฟกช้ำ มีแค่รอยแดงๆ
มีแค่แดงๆแค่นี้แค่นั้นเองเย็นนี้ก็หายละเดี๋ยวก็ยุบบวมละ
แค่นี้ อ๋อก็คือหลังจากที่รักษาเนี่ยก็จะค่อยๆยุบยุบลง
นะครับ ยุบไปใช่
แล้วก็จะค่อยๆดีขึ้น เป็นขั้นบันไดอย่างที่คุณหมอบอก
ได้ ได้แล้วเดี๋ยวในในคอร์สหน้าเด็กเนี่ยน้องอูท่านหนึ่งเดือนเนี่ยมาถ่ายรูปให้หมอถ่ายรูปเนี่ยนะเดี๋ยวเราจะมี
ค่ะ อืม
ทำพิเศษพิเศษให้ได้ด้วยนะครับ
ค่ะเอาล่ะ แต่ว่าแน่นอนย้ำเลยนะคะสำหรับโปรโมชั่นค่ะ อัพหน้าเด็กปกตินะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น บาทนะคะ
ครับ
แต่สำหรับใครที่สนใจงบไม่ถึงทำไงดี ก็สามารถโทรมาพูดคุยกันได้นะคะ เพราะว่าสามารถที่จะมีลดลดลงมาได้บ้างนะคะหรือว่าอยากจะได้ยาหน้าหวานแถมก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ครับ
ฝากไว้นะคะที่ ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า และ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า สี่ สี่ สอง ถึง สาม Facebook ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช dr.pongsatorn รวมถึงเว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท dr.pongsatorn ดอท คอม ค่ะ วันนี้เวลาหมดลงแล้วจริงๆนะคะแต่ว่าแน่นอนค่ะ
ครับ
เราจะกลับมาเจอเจอกันได้ใหม่เป็นประจำทุกวันเสาร์เที่ยงตรงจนถึงบ่ายโมงนะคะ ทาง Health Plus ค่ะ แล้วก็ในวันพรุ่งนี้เดี๋ยวมีรีรัน
มีเรียนครับบ่ายสองโมงครับบ่ายสองโมงครับทางสถานีนี้ครับ
ในช่วง บ่ายสองโมงนะคะหนึ่งชั่วโมงเต็มๆเช่นเดียวกันค่ะเอาล่ะวันนี้ขอขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมรวมถึงข้อความ เอส เอ็ม เอส ด้วยนะคะ เราสองคนขอลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ